สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องสู่ผู้สู่คนจ้ามื้อนี้แม่อ้วนสิพามาตำบักกอจ้ะพี่น้องตำบักกอฝานไว้เรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ฝานเปียกออก แต่ว่าบ่ทันได้ยำฝานเป็นตอนจ้ะพี่น้องมาแม่อ้วนสิพามา ฝานบักกอตำจ้ามื้อนี้ จ้าพอเฮาฝานเปียกแล้วแล้วเนาะจ้าเฮาก็มายำจ้า เพื่อที่สิ ฝานเนาะจ้าพ่อแม่พี่น้อง จ้าเฮาก็ฝานตอนน้อยๆเนาะจ้า บักกอจังไหนจะค่อยบ่มีไหนพี่น้องตรงนี้ บักกอ ตะกี้แม่เราปลูกอยู่บ้านเนาะจ้า ในหลายหลายเม็ดมันแม่พี่น้องเม็ดหลาย จ้าฝานเรียบร้อยแล้วเนาะจ้า ฝานมะละกอเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้ว ใส่กระเทียม ใส่กระเทียมนะจ๊ะแล้วก็พริกแดงจินดา มักเผ็ดก็ใส่เผ็ดเนาะจ๊ะ ตำพริกเนาะจ๊ะตำพริกให้ละเอียด ตำพริก โอ้ยโทษเด้อจ้ะพี่น้องมือไปตำกล้อง <laughs> จ้ะ บัดนี้เราก็สิปาด มะนาวเนาะจ้ะใส่ลงไป โอ้ยหอมจ้ะพี่น้อง หอมมะนาว สุ่มซะ ใส่ปลาร้าลงไปจ้ะพี่น้อง น้ำตาลทรายใส่ลงไปนิดหน่อย ตามความชอบนะจ๊ะพี่น้อง ใส่มะละกอ เสร็จแล้วจ้า ตำเสร็จเรียบร้อยแล้วจ้าพี่น้อง มาเด้อ ไปกินนำกันบัดทีนี้ ตำมะละกอ มากินนำกันบัดทีนี้ ตำบักกอต้มหน่อไม้ ขนมเส้น แล้วก็หมากสะตอนะจ้า มา มา บ่เว้าหลายยายกันห่างแล้วพี่น้อง หิวข้าวแล้ว ตอนปลาร้า สีกยากจักหน่อยพี่น้องเอ้ย นัวตอนปลาร้าพี่น้อง ก็ฮ้อน ฮ้อนคักฮ้อนแน่ เปิดพัดลมอยู่ปานใดก็ฮ้อน หมากสะตอ ตอนปลาร้าก็สีกยากนะพี่น้อง สีกออกตำเบ็บๆ ตำบักกอ แซ่บๆ พี่น้อง ปี้งไก่บ้าน <laughs> แซ่บดีพี่น้อง อิ่มแล้วพี่น้อง เอาคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สวัสดีค่ะ